ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกัน ในคลิปที่สองเนาะ โอ้เสียงพัดลมเด้อพี่น้องฮ้อน เสียงพัดลม เปิดพัดลมสองตัว ฮ้อนขนาดเลย อากาศฮ้อน เริ่มสวยมากก็ฮ้อนแล้ว เนาะ เอากลับมาตามต่อ เป็นคลิปล่าง ล่างอย่างเดียวเนาะเหมือน เอาเอาก็ สวยมากก็สิยาก ก็สิบ่มีเวลา ลงคลิปให้เนาะพี่น้อง งวดที่แล้วก็หลุดพี่น้องเอ้ย หลุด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 เบิดทุกอย่างหมด ขอโทษขออภัยหลายๆเสี้ยนก็บ่ได้คือกันล่ะ นำหมอว่าซั่น หัวสักหัวขวมเนาะพี่น้อง โอ้ ออกปองขาดซ้ำ เลขจั่งใดไปออกต่ำกระดอกกระเดี่ย คันออกเก้าสองหรือ เจ็ดสองจั่งซั้นก็สิได้อยู่ อันนี้มันออกต่ำโพด เนาะ ไอ้ ออกอัน โตคนบ่ บ่ได้เล็ง มองข้าม ก็นึกว่าหาสิมา บ่มา เอางวดนี้ก็ แก้มือใหม่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปเฮ็ดหวยลาว ลาวก็เข้าอยู่พี่น้องเข้าสองงวดแล้วเก้าหนึ่งก็เข้า สองสี่ก็เข้า เข้าสองงวดละในงวดที่สามมันสิเป็นจั่งใด เนาะ เอามาตามล่างอย่างเดียวกันเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป โอ้ย หน้ากระดำนะพี่น้อง ออกไปไปเล่นนั่น เชื่อมหลังคา กำลังยกเฮียนใหม่พี่น้อง เฮ็ดเอง บ่ได้พักผ่อนดอกเซียนก็ได้ ออกไปก็ลุย ถึงเป็นช่าง ยกบ้านเฮ็ดเรือน เฮ็ดใหม่ มันห้องเก่ามันน้ำมันขัง ยกเฮ็ดใหม่เจ็บหน้าเบิดพี่น้องนะหน้าดำ ออกไปก็บ่ได้พักผ่อนก็ไปเฮ็ด บ้านเฮ็ด ห้องเจ้าของ ฮอดเวลาก็มาเข้างาน บ่ได้จ้างดอก เพราะว่าเจ้าของมันมีเครื่องมือเป็นช่างอยู่แล้ว เป็นผู้รับเหมาอยู่แล้ว ซื้อแต่ของนั่นล่ะพี่น้อง เจ็บหน้าเบิดเลยหน้าตากแดดเทิงไปเชื่อมเหล็ก เนาะมาเว้าเรื่องเลขกันเนาะ งวดนี้คิดว่า คิดว่าสิเข้าอยู่พี่น้อง คิดว่าสิเข้าอยู่ สิให้ตัวกันกันไป ให้เลขวิ่งสองตัวคือเก่า แล้วก็ ตัวละสามคู่ คือเขาคิดว่าเข้า อั้นแน่นอนงวดนี้ ว่า เฮ็ดคล้ายๆสูตรหวยลาวหวยลาวยังเข้าหวยไทยมันก็ต้องเข้า เนาะ คิดว่าเด้อพี่น้อง เพราะว่าก็สั่ง สั่งหวยไว้แล้วล่ะ ติดจองหมดวะโอ้ยขนาด เขาเจ้าจองตลอด แต่ว่าก็หลายเจ้าอยู่ดอกอันนี้เอา เอาขาประจำ พิมพ์ไปบอกว่าเอาจองจองหวยไว้แน่ ติดจองว่าซั่นโอ้ยห่า กินคนเอ้ย เนาะก็ มันก็บ่มีเจ้าเดียวดอกพี่น้องแต่ว่าเซียนนี่มีขาประจำ เนาะมาคลิปนี้ก็เห็นคลิปนี้ก็ฟ้าวไป ติดจอง หวย สนับสนับสนุนรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮาก็ เว้าจากัน พอสมควรเฮาก็ ไปเบิ่งหวยครับ อ้าว มือสั่นจักหน่อย ล่างอย่างเดียวพี่น้อง เดี๋ยวแคปเอา ได้เจ็ดกับหนึ่งเด้อ เน้นไปที่เจ็ด จะกันไว้เนาะมันละหนึ่งก็ได้ จับคู่ เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง หลักหนึ่งก็ หนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งสาม เลขส่ง สูงสูงต่ำต่ำอยู่พี่น้องมันได้ยังสี่ แต่ว่ามักทั้งเจ็ดพุ่นล่ะพี่น้อง ว่าสิสั่งกัน เจ็ดเก้าว่าซั่น ติดจองว่าซั่นนี่พี่น้อง เอา ขีดเส้นใต้ให้ก็ที่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หลักหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเก้า แต่ว่าเซียนมักคักๆก็มักเจ็ดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่ได้อยู่ดอกสั่งได้อยู่ได้ เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองเซียนสั่งนี่ได้อยู่ แต่ว่าเจ็ดเก้านี่บ่ได้ เอาเอาก็ ไป แคปเอาพี่น้อง มันก็ บ่ นั่นน่ะหลายเจ้าหลายอยู่ทั้งนอกไปสิหาได้อยู่นั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าทั้งเซียนอยู่ทั้งในนี่มัน ได้ซื้อขาประจำเนาะ เฮาก็ได้เลือกหลายๆไปย่างทั้งนอกก็สิได้หลายแผงก็สิมีหลายแผงอยู่ แต่ว่าเซียนนี่บ่ได้ไปไสเฮ็ดแต่งานพี่น้อง ซื้อนำขาประจำเนาะ เฮาก็แคปเอา แคปเอาเบิดซุตัวล่ะพี่น้องซื้อไว้เบิดซุตัวนั่นล่ะ ตัวรองตัว นั่นก็เอาไว้ไว้เบิดนั่นล่ะมันบ่หลายหางดอกหกหางหนึ่ง กันกันเน้นเน้น เน้นจักสามตัว เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง หลักหนึ่งกับหนึ่งเก้านะ สงสัย เอา แคปเอาเบิดทุกคนแล้วเนาะ ครับ ตัวเลขก็ได้เห็นเบิดทุกคนแล้วเนาะ มักนำบ่ เอาไป เลือกหยิบจับ หวยรัฐบาลไว้เนาะพี่น้อง คิดว่าสิเข้าอยู่งวดนี้ เฮาก็ ไว้จะเปรียบเทียบเซียนอื่นๆเนาะ เดี๋ยว ถ้ามีเวลาเฮาก็ไปย่าง ข้างนอก ก็สิได้อยู่ใครมีขาประจำก็โทรสั่งไว้เลยพี่น้อง คิดว่าเด้ มักแห้งๆก็คือเจ็ดหนึ่งพี่น้องเจ็ดหนึ่งตัวรองก็คือเจ็ดสอง ถ้าหนึ่งมามันก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งเก้า มักมักสามหางเท่านั้นพี่น้อง ส่วนพี่น้องมักตัวใดก็ เอาไว้ ถ้า รุ่น เอาหาฝัน หามีตัวดีตัวเด็ดมาชนกันพี่น้อง วิ่งเจ็ดกับหนึ่ง เบิ่งอันไหนสิซิ่งกันมาแต่ว่าหนึ่งเจ็ดนี่เด่นกว่าหนึ่ง เจ็ดนี่เด่นกว่า ถ้ามาก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งทันทีเลยพี่น้อง ก็ บ่มีแนวแน่นอนจักอย่าง เฮาก็ เป็นสูตรหวยคำนวณ คาดคะเนเดาคือกันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ มีความเสี่ยงสูง เฮามีสติ โปรดพิจารณาดีๆ เฮาก็วิเคราะห์ดีๆส้น หรือมีเลขฝัน ก็จังไปลงทุนเนาะ บ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังเบิ่งเป็น ความบันเทิงซื่อๆก็ได้เนาะ มันก็ คือว่าล่ะเลข เบอร์เบอร์มันก็ การพนันมันก็มีความเสี่ยงทุกอย่าง เฮาก็มีสติเนาะพี่น้อง เบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็ได้เนาะ เอาสุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง เซียนหนองคาย ร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คน ครับสวัสดีครับ